สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ สามพันหนึ่ง ราย ยังไม่รวมผู้ติดเชื้อเข้าข่ายจากการตรวจ เอ ที เค อีก สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ราย รักษาหาย สามพันแปดร้อยสิบสาม ราย กำลังรักษาอาการ สามหมื่นสี่พันห้าสิบหก ราย เป็นผู้ป่วยปอดอักเสบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ราย ใส่เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยแปดสิบเก้า ราย และเสียชีวิต สามสิบ รายขณะที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อได้เชิญชวนประชาชนเข้ารับบริการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ป้องกันอาการบาดเจ็บ รุนแรง และเสียชีวิต ล่าสุดทางศูนย์ได้มีการเปิด วอล์กอิน วัคซีนเข็ม ห้า พร้อมให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา สามารถเข้ารับบริการได้ที่ประตู สอง และ สาม และรอคิวตามลำดับเก้าอี้สีแดง แม้ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขยังไม่มีแนวทางในการฉีดวัคซีนเข็ม ห้า อย่างเป็นทางการแต่จากนโยบายการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้คนไทยสำหรับผู้ที่ประสงค์หรือต้องการรับวัคซีนที่มากกว่าเข็มที่สี่ สามารถเข้ามารับบริการได้ทันทีที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ โดยสามารถขอคำปรึกษาจากแพทย์ก่อนตัดสินใจฉีดวัคซีนเข็ม ห้า ทั้งเรื่องระยะเวลาการให้วัคซีน ชนิดวัคซีน และจุดประสงค์การรับวัคซีน เช่น ผู้ที่มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำ หรือภูมิตก ผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศเป็นต้น